สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเซฟไฟล์รูปภาพกันนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้ทุกคนคลิกเข้าตรงที่ Google Home นะคะ จากนั้นให้ทุกคนพิมพ์ค้นหารูปภาพที่เราต้องการจะบันทึกนะคะ จากนั้นให้มาคลิกตรงที่ค้นรูปภาพค่ะ ก็จะมีรูปภาพที่เราต้องการเยอะแยะมากมายนะคะ ให้เลือกรูปที่เราต้องการจะเซฟไฟล์นะคะ ให้กดคลิกขวาตรงรูปภาพนะคะ แล้วคลิกคำว่าเซฟค่ะ ให้เราเปลี่ยนชื่อนะคะ ใช้ชื่อที่เราต้องการได้เลยค่ะ จากนั้นให้เราเลือกว่าเราจะเซฟไว้ที่ไฟล์ไหนนะคะ ส่วนเราจะเซฟไว้ที่ Picture รูปภาพตรงนี้นะคะ จากนั้นให้กดคลิกเซฟได้เลยค่ะ ก็จะทำการเซฟรูปภาพแล้วนะคะ ให้กด Open เปิดได้เลยค่ะ รูปภาพที่เราเซฟก็จะทำการโชว์ภาพขึ้นมานะคะ ก็เป็นการดาวน์โหลดไฟล์ภาพเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ